โอเค
เปิดแล้วหนูเปิดแล้ว
เอาเลยฮะมาใกล้ๆก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องเมื่อยแขน
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ประสงค์ติด
<laughs> ตัวนี้ ค่ะอยากทราบว่าวันนี้อะค่ะ ตอนพูดคุยมีการยื่นข้อเสนออะไรกันบ้างไหมคะ
เอ่อทางทางผู้ต้องหาไม่มีข้อเสนออะไรครับ
ค่ะ
เป็นอย่างเดียวคือเรายื่นตามสิทธิของเราก็คือการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวน
แล้ววัน
นี้เท่านั้น
ค่ะ แล้ววันนี้วงเงินประกันนี่ยื่นไปเท่าไหร่คะ
ยื่นไปที่หนึ่งแสนบาทนะครับตอนแรกที่ตั้งไว้ว่าจะยื่นที่สองหมื่นเศษนั้นก็ เมื่อพิจารณาดูความเหมาะสมแล้วก็ยื่นหนึ่งแสนบาทเพื่อให้ศาลได้ ได้พอใจในหลักประกันนะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยก็มีการค้านประกันอยู่ในสองเหตุผล
แล้ว
เหตุผลแรกก็คือเรื่องของการค้านเพราะว่า กลัวว่าพระสนิทวงศ์จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ประการที่สองคือกลัวว่าจะหลบหนีซึ่งทั้งสองเหตุผลเนี้ย พระสนิทวงศ์ก็ให้เหตุผลต่อศาลไปแล้วครับว่าการจะหลบหนีเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าท่านก็จำจำวัดอยู่ที่วัดพระธรรมกายมาหลายปีแล้วก็ตั้งใจที่จะกลับวัดไม่ไปไหนนะครับหรือจะออกไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยก็ก็ไม่ได้มีเจตนาอยู่แล้วที่จะหลบหนีเพราะว่ามอบตัวด้วย ส่วนเรื่องของการที่จะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าการสอบสวนเนี่ยเป็นเรื่องของความลับของพนักงานสอบสวนเองนะครับการจะไปทราบพยานหลักฐานหรือพยานบุคคลใดเนี่ยเป็นเรื่องที่พระไม่อาจที่จะทราบได้อยู่แล้วจึงศาลจึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลนะครับ
แล้วในชั้นศาลนะคะทางพระท่านได้ให้ ข้อมูลหรือว่ารับทราบอะไรต่างๆได้ไหม
เอ่อไม่ไม่ได้มีการไต่สวนขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าศาลได้ถามเหตุผลที่พนักงานสอบสวนยื่นคำขอฝากขังและคัดค้านสองประเด็นอย่างที่ผมได้ได้เรียนไปสักครู่ฮะอย่างอื่นไม่มีอะไรครับแล้วก็เอ่อก็ได้ถามความเข้าใจว่าจะเข้าออกวัดได้หรือไม่อย่างไรศาลท่านก็บอกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพศาลไม่ได้ห้ามนะครับ
แล้วอย่างนี้ยัง
แล้วการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนหรือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนล่ะ
เรื่องเรื่องการให้สัมภาษณ์หรือการแถลงการอะไรต่อสาธารณชนหรือสื่อมวลชนนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ห้ามนะครับท่านบอกว่าทำได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงเวลานี้ท่านก็ยังงดที่จะให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ เอ่อมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือก็เป็นความห่วงยังของของศาลนะครับว่า มีบางคน มักจะถามว่า ไม่อยากให้ศาลไม่อยากให้พระเข้ามาในบริเวณวัดหรือวัดนั้นน่ะ ศาลท่านได้ก็ก็ได้กรุณา เอ่อให้ให้ความชัดเจนนะครับว่าพระก็ต้องอยู่ที่วัดถ้าไม่ให้เข้าวัดจะไปจะไปที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต้องขอบคุณศาลด้วย
ยืนยันว่ายังสามารถเข้าออกวัดได้ ยังสามารถกลับไปที่วัดได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้เมื่อคืนก็กลับไปที่วัดครับ วันนี้ก็กลับวัดแล้วท่านก็ไม่ได้ไปไหน
ตอนนี้ ตอนนี้สภาพจิตใจของพระเป็นยังไงบ้าง
ของพระสนิทวงศ์ใช่ไหมครับท่านก็มีสภาพจิตใจดีครับเพียงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับท่านอย่างที่ท่านบอกที่ผ่านมาท่านทำหน้าที่เพียงเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องสื่อมวลชน และให้ทราบข้อเท็จจริงภายในวัดตามสิ่งที่ท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับแต่อย่างไรก็ดีเมื่อมีการกล่าวหา จากฝ่ายรัฐเองเนี่ยท่านก็พร้อมที่จะต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
ยังมีความห่วงในเรื่องไหนบ้างไหมคะสำหรับตัวพระ
เอ่อโดยภาพรวมท่านห่วงอยู่แล้วครับในฐานะที่ท่านเป็นเป็นพระลูกวัด แล้วก็วัดพระธรรมกายขณะนี้ยังใช้อำนาจพิเศษอยู่ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ผมเชื่อว่าไม่มีผู้ใดหรือคนไทยคนใดอยากให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นพระท่านก็พูดเสมอว่าอยากให้สถานการณ์จบลงได้ดีนะครับส่วนเรื่องคดีความอะไรที่มีอยู่นั้นเนี่ยก็ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทั้งหมดที่มาเกิดขึ้นณบริเวณวัดณขณะนี้แล้วหลายคนต้องถูกดำเนินคดีนั้นก็เป็นเรื่องที่ปลายเหตุไปแล้วนะครับดังนั้นนะก็ในฐานะที่ ที่เป็นการเผชิญหน้าในเวลานี้เนี่ยก็อยากให้ให้รัฐใช้อำนาจอย่างเหมาะสมนะครับ
หลังหลังจากนี้พระได้บอกไหมคะว่าจะไปทำอะไรต่อ
ไม่ได้บอกครับท่านก็คงกลับวัดไปไปเป็นภิกษุครับปฏิบัติกิจของสงฆ์ตามปกติ
พระสนิทวงศ์ยังสามารถโพสต์เฟซบุ๊กได้อยู่ไหมคะ
พระสนิทวงศ์สามารถโพสต์เฟซบุ๊กได้อยู่ไหมท่านไม่ได้ที่จริงแล้วท่านไม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กตั้งนานแล้วนะครับ ผมพูดได้เท่านี้นะครับ
แล้วความเคลื่อนไหวที่เราเห็นในเฟซบุ๊กนี่คือใครอะคะ
เอ่อผมขออนุญาตที่จะไม่ไม่ไม่ชี้แจงนะฮะเพราะว่าเป็นเป็นรายละเอียดในคดีนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณนะครับ เอาวิญญาตครับชื่อวิญญาตชาติมนตรีครับ ทนายวิญญาตครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นคำแถลงการณ์นะครับจากจากของทนายวิญญัติชาติมนตรี
ครับ ชาติ
ขอบคุณจ้าพี่
นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทนายของพระสนิทวงศ์นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ในวันนี้ทางศาลนะครับได้ให้
โชคดีครับ รอกันนานแล้ว
พระสนิทวงศ์นั้นประกันตัวนะครับ ในวงเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศความเคลื่อนไหวล่าสุดครับ จากที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตาม Spring Social Report ได้ผ่านทางเว็บเพจ Spring News นะครับ ตอนนี้ผมคงต้องลาแล้วครับ สวัสดี